และเป็นการให้โอกาสผู้ที่ด้อยโอกาส และโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
นะเพราะประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมันจะเดินหน้าด้วย เพราะเยาวชนนะเยาวชนยุคหลังๆเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยมันนับถอยหลังกันแล้วนะมันไม่ใช่นับเดินหน้า
ครับ
แต่เยาวชนทั้งหลายนี่แหละที่จะนับเดินหน้านะให้บ้านเมืองให้ประเทศชาติของเรา
ครับ
ฉะนั้นเรื่องเยาวชนเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
นะแล้วสาธารณประโยชน์ทั้งหลายเป็นอันดับสองส่วนศาสนาเนี่ยผมถือเป็นอันดับ
ครับ ครับ
แต่ผมเองอะแนวคิดผมเป็น
เพราะทุกวันนี้ศาสนาค่อน
บุญแล้วมันไม่ได้ขาดอะไรนะ
สมบูรณ์แล้ว ครับ
วัดวารามทุกอย่างก็พร้อมนะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายไม่ได้อดอยากอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ
จริงๆแล้วอยู่กันได้อย่างสบายๆเพราะเราเองเราก็เคยบวชเคยเรียนมาก่อน
ครับ ครับ
ยุคก่อนนะเราเป็นพระลำบากยิ่งกว่านี้เยอะ